ตอบคอมเมนต์นี้นะคะ
ค่ะวันนี้ครูสุก็จะมาแชร์การใช้หมอนน้อยเกี่ยวกับโรคปวดหัวไมเกรนนะคะ
ปวดหัวไมเกรนต้นคอ จะทำยังไงดีลองดูคลิปนี้นะคะ
ว่า จะใช้ยังไงเนาะนะคะ เราก็เริ่มกันเลยนะคะ ก็คือนอนหงายเบสิกเขาเลยจ้ะ นอนหงายนะคะ ชันเข่าขึ้นยกก้นขึ้นมานะคะ สอดหมอนน้อยไปที่กระเบนเหน็บนะคะเสร็จเราก็เหยียดขานะคะ แล้วเราก็นวดท้องไปด้วยนะคะ นวดตรงไหนเอ่ยนะคะ ก็คือจะนวดอยู่ข้างๆสะดือ ทั้งสองข้างนะคะ เนาะเนี่ยเราก็จะนวดสะดือไปด้วยนะคะ นวดแบบคลึงแบบกดได้หมดเลยนะคะ ขณะที่เรานวดเรากดเนี่ยก็เราให้เราช่วยเป่าลมหายใจด้วยนะคะ หายใจยาวๆ แล้วก็เป่าลมหายใจช่วยนะคะ ก็30 ครั้งเรียกว่า1เซตนะคะ ให้เราทำสัก10เซตนะคะ ขณะที่มันยังไม่มีอาการหรือมันมีอาการแล้วใช้ได้นะคะ ไม่อยากให้มันมีอาการก็ ทำก่อนนะคะเนาะ อาการปวดหัวไมเกรนเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ ก็เกิดจากการที่เราหายใจสั้นนะคะ หายใจสั้นมันมีอะไรบ้างล่ะที่เรียกว่า หายใจสั้นเนาะ ก็การเร่งรีบของเรานะคะ การเอาแต่ใจของเราเองนะคะ การปี๊ดแตกบ่อยๆนะคะ ประชุมเครียด หรือว่าลูกน้องไม่ได้ดังใจ เพื่อนไม่ดังใจ สามีหาย เมียหายอะไรประมาณนี้นะคะ หรือแม้แต่เรานอนไม่หลับ นะคะ ก็ทำให้เราหายใจสั้นได้นั่นแหละค่ะ เป็นปัญหาของเขาเนาะ เวลาลงนะคะ ให้เราตะแคงแล้วก็คือนอนคว่ำลงไปนะคะ พักไว้ 2-5 นาทีนะคะ เราจะไม่ดึงหมอนออกนะคะ ทีนี้ ท่าที่2นะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือจะเอาไว้อยู่ที่เหนือหัวเน่า นะคะ จุดที่เรากดไปแล้วเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ เรากดไปแล้วเราก็จะใช้ตัวหมอนน้อยเนี่ยนะคะ ซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เป่าลมหายใจช่วยนะคะ เป่าลมหายใจช่วย ในกรณีที่เรานอนคว่ำลงไปแล้วรู้สึกปวดต้นคอนะคะ ก็เราให้เราหันไปหันมาแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือว่าก่อนจะหันก็ให้เราเป่าลมหายใจเนาะ นะคะ เป่าลมหายใจสัก10 ครั้งแล้วค่อยหันนะคะ ทีนี้ท่าที่3ก็เอาไว้ที่ฐานกะโหลกนะคะ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุดที่ปลายเหตุมันนะเนาะ ที่เราปวดนั่นแหละค่ะนะคะ เราก็มานะคะ เอามาไว้ที่ฐานกะโหลกนะคะ เป่าลมหายใจช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าอะไรก็ให้เราเป่าลมหายใจช่วยนะคะ เนาะ นะคะ ทีนี้หัวไมเกรนก็จะอยู่ข้างๆใช่ไหมคะ แล้วก็นอนตะแคงมาเลยนะคะ เนี่ย นะคะ เนี่ยสบายไปเลยนะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะจ๊ะ